ทีนี้เรามาดูเจ้าตัว ก็เรียกว่าภายในกันแบบละเอียดของเจ้าตัว speed คันนี้โดย FC ขอมาพี่ต่ายอยากดูมากผมอยากดูแบบละเอียดก็ไม่แน่ใจว่าน้องไปจับไปจองไว้ที่ไหนหรือยังแต่ขอมาเราทำให้ได้เราก็ทำให้ไม่เป็นไรนะครับอีซูซุถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนั่นเองก็ประตูด้านข้างนะครับเขาก็จะมีการบุนุ่มมาให้เนี่ยบุนุ่มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้จะเป็นผ้านะครับแล้วก็ ตรงเนี้ยไอ้ตรงแสวงแผงควบคุมสวิตช์กระจกเนี่ยเขาจะเป็นสีดำดำเงาเลยอันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายต้องทำความสะอาดอีกรอบนึงนะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันแล้วก็ตัดด้วยสีแดงเปิดประตูที่เปิดประตูก็ตรงนี้ แล้วก็ภายในตรงนี้มีอะไรบ้างตัวนี้นะครับไฟหน้าของเขาสามารถปรับระดับได้4ระดับนะเนี่ยเราหมุนดูเลย ชอบสูงชอบต่ำขนาดไหนก็เปิดเอานะครับถ้าเขารบกวนสายตาของชาวบ้านเปิดฝาถังน้ำมันก็ตรงนี้นะตรงนี้ เปิดฝากระโปรงก็ตรงนี้น้ำมันเนี่ยเติมได้ตั้งแต่ B0 ถึง B20 นะครับอ่ะแล้วทีนี้แล้วนะ <laughs> อ่ะแล้วทีนี้เขามาดูเจ้าเบาะเขาบ้างเจ้าเบาะของเจ้าตัว speed นี่ก็ต้องบอกถือว่าเป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งของรถรุ่นนี้นะครับเพราะเขาออกแบบเอ้ยถ้าดูเนี่ยเหมือนรถแข่งจังเนี่ยโอ้พอเรามาจับมานั่งเนี่ยโอ้ให้อารมณ์สปอร์ตที่เร้าใจมากไอ้โทรศัพท์จะตก <laughs> ครับเบาะก็จะเป็นตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับเกรดพรีเมียมสีดำแดงที่สำคัญมีสัญลักษณ์ของ 1000X ให้ด้วยขออนุญาตฉี่ครับก็ข้อดีของการใช้เบาะผ้าแบบนี้นอกจากเขาเรียกว่าให้อารมณ์ที่สปอร์ตแล้วก็เวลาเราจอดรถตากแดดก็ไม่ร้อนด้วยอันนั้นจะเป็นฝั่งของผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูอันนี้เดี๋ยว ขออนุญาตนั่งนะครับอันนี้ต้องปูก่อนเพราะว่าพี่ต่ายใส่ผ้าใบวันนี้ถอดไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลัตช์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบรกตัวนี้ก็จะเป็นตัวคันเร่งแนะนำเลยสำหรับมือใหม่ ทีนี้ตรงบริเวณแผงเขาเรียกว่า พวงมาลัย แถวบริเวณคอนโซลอะรวมๆตัวนี้พวงมาลัยของเจ้า speed เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเขาจะมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงสั่งงานด้วยเสียงฝั่งซ้ายมือเนี่ยแล้วก็ตัวนี้เขาจะเป็นสีดำดำเงามากๆนะครับบริเวณเปิดไฟหน้าของเขาก็จะเป็นตัวนี้เนี่ย เปิดไฟหน้า เปิดหนึ่งครั้งนี่เป็นไฟหรี่นะเนี่ยตรงเนี้ย อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไฟหน้าส่วนไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้แต่ไฟตัดหมอกเราไม่ควรจะเปิดพร่ำเพรื่อนะไม่มีธุระอะไรก็ไม่ต้องเปิดฝนตกหมอกลงจัดอะไรเงี้ยเปิดได้ครับตัวแผงเขาเรียกว่าตัวช่องแอร์เนี่ยเขาก็จะมีสีดำดำเงาตัวเนี้ยเหมือนที่เราเห็นเลย นะครับเอามืออันเหี่ยวๆของแกออกไปหัวล้านฉันจะดูได้ <laughs> ก็จะเป็นสีแดงตัวนี้นะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งละกันนี่เรามาดูโอ้ พอเรามานั่งด้านหน้านะ ก็ต้องบอกว่าสปอร์ตสปอร์ตมากๆ อารมณ์นี่พอเห็นสเกิร์ตอยู่ด้านข้างเนี่ยโอ้ยคิดว่าขับรถแข่งเลย นี่มาตรวัดของเขาก็จะเป็นแบบ Supervision นะครับ ก็อ่านค่าง่ายมีหน้าจอ MID ขนาด 4.2 นิ้วอยู่ตรงนี้นี่เอ้ยตัวเลขไมล์เนี่ย นอกจากเขาจะบอกเป็นเข็มแบบนี้เขายังมีตัวดิจิตอลด้วยนะ บอกตำแหน่งเกียร์ด้วยนะ เจ้าตัว MID ตัวเนี้ยครับ ตอนนี้เลขกิโลก็จะเป็นตัวนี้ 5 พวกเบรกมือไฟเตือนอะไร คือมีครบมากๆนะครับ นี่ ตัวนี้ที่ใช้ที่ปัดน้ำฝนนะ เนี่ย เวลาฉีดมาก็จะเป็นไงเดี๋ยวลองดู เอาเนี่ย ก็จะจากตรงนั้น เนี่ย ฉีดได้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวยังไงก็ต้องเช็ดอยู่ละครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูบริเวณแผง คอนโซลด้านหน้าก็ต้องบอกว่า โอ้ ดูมีมิติแล้วก็สปอร์ตมากๆ นี่ บางคนก็บอกว่า เฮ้ยทำไมอวยจังวะ ใช่ใช่ใช่พี่ต่ายขายอีซูซุ <laughs> ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นอะไร นี่เก็บอะไรก็เก็บได้นะครับ ใส่ใครบ้างๆไม่มีที่เก็บเงินเอาแบงค์พันใส่เข้าไปครับ สักพักเมียก็มาเอาไป ตอนนี้ไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉินเนี่ย เวลาที่เราจะผ่านแยก สี่แยกอะไรเงี้ยจะตรงก็ตรงไปเลยนะ เราไม่ต้องเปิด เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ถ้าเราเปิดเนี่ยรถที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเขาจะคิดว่าเราเลี้ยวซ้ายนะครับ รถที่อยู่ฝั่งขวามือก็จะคิดว่าเราเลี้ยวขวาแล้วนะครับ ทั้ง3คันก็จะไปบรรจบกันตรงกลางแยกพอดี <laughs> เพราะฉะนั้นจะตรงก็ตรงไปนะ จะเลี้ยวค่อยเปิด เขาไว้ยังไงไฟตอน พี่ต่ายแล้วมีไม่ให้เปิดเอาไว้ใช้ตอนไหน อย่างเช่นพี่ต่ายรถพี่ต่ายขับรถไปรถพี่ต่ายยางรั่วเงี้ยพี่ต่ายก็เปิดไฟตัวเนี้ยเขาจะได้รู้เฮ้ยมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองเขามีวัตถุประสงค์ของเขาอยู่นะครับหน้าจอก็ต้องบอกว่าโอ้มีความหรูหรามากๆมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด7นิ้วแล้วก็มีกล้องมองหลังด้วยนะนี่ทัชสกรีนก็ตรงนี้ นี่เวลาเราพี่ต่ายเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลังเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลังเป็น6ไม่ใช่เกียร์ถอยหลัง6 speed เกียร์เป็น6 speed แต่ว่าให้อัตราทดที่ต่อเนื่องด้วยแต่ว่าเวลาจะเข้าเกียร์ถอยหลังเราต้องอย่างนี้นะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีเส้นมองกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้ไอ้เจ้าตัวเส้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะเฮ้ยฉันจะเอาแกหรือไม่เอาแกนะสามารถเลือกได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เส้นหายไปตั้งค่าหน้าจอใหม่เดี๋ยวแบบที่พี่ต่ายเคยทำให้ดูแล้วนะ ตรงที่พี่ต่ายชอบอีกตรงหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่ตัวนี้นี่ เขาออกแบบให้มีนอกจากสวยงามแล้วนะครับออกแบบให้มีการใช้งานง่ายมากคืออย่างพี่ต่ายขับรถไปอย่างขับรถไปเงี้ยก็มือหนึ่งอยากจะเบาแอร์เราจะรู้เลยเนี่ยตอนนี้พี่ต่ายมองไปข้างหน้าเนี่ย จะรู้เลยว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยใหญ่ๆตรงเนี้ยก็มันจะเป็นปรับทิศทางลมแอร์นะหาลำตัวลงเท้าเราก็รู้เลยเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปรับพัดลมนะครับอยากได้ลมแรงมากแรงน้อยน้ำยาแอร์อยากได้เย็นมากเย็นน้อยเนี่ยเรารู้เลยนะครับ ตรงไหนอีก เบรกมือก็ใช้งานง่ายนะครับปั๊บนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล่องเก็บของให้ วางแก้วน้ำวางขวดได้ ขนาดสักขวดเบียร์ก็วางได้ หรือเปล่าไม่เคยลอง <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นี่ก็ที่นั่งของด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถึงเขาจะเป็น4ประตูเนี่ยบางคนจะคิดว่าเฮ้ยแกมันลูกเป็ดหรอกแกทำได้ทุกอย่างขนของขนได้นั่งก็นั่งได้เหมือนรถเก๋งแกนั่งไม่สบายหรอกเอาจริงๆเนี่ยเขานั่งได้สบายไม่แพ้รถเก๋งเลยนะนี่มาดูเดี๋ยวก่อนจะพาเขาไปนั่งเนี่ยก็ตัวนี้ก็มีการบุนุ่มมาให้นะด้านหลัง เนี่ย ก่อนจะเข้าไปชมเขานี้เบาะผ้าเนี่ยเป็นเบาะผ้า เมื่อกี้กำลังจะหลุดปากเบาะผ้ากึ่งหนังแท้ <laughs> ถ้าพูดไปก็ไม่น่าจะโดนด่าครับนี่หลังคาเนี่ยแต่พี่ต่ายชอบนะหลังคาเขาเป็นสีดำอ่ะสีดำอ่ะพี่ต่ายว่าให้อารมณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ไม่เปื้อนอ่ะเพราะบางทีเราไปกับเด็กเงี้ยบางทีเด็กก็จะชอบโย่โย่โย่ไปลูบหลังคาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เบาะ สามารถพับได้นะครับนี่เดี๋ยวพี่ต่ายลองพับไปดูก่อน นี่ เราก็สามารถพับอย่างนี้ได้ เนี่ย แต่ว่าทีนี้คือไอ้ตัวนี้เราถ้าสมมุติเราจะนั่นเราก็ถอดออกก่อนนะครับเขาจะพับก็เรียกว่าพับเอาของวางตรงนี้ได้อะ แล้วก็พวกเครื่องมือนะครับแม่แรงจะอยู่ฝั่งนี้นะไม่ได้อยู่ใต้เบาะอีกแล้วนะ เดี๋ยวจะหาเฮ้ยออกรถไปเขาเรียกว่า ไอ้ตัวถอด เบาะหายอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เขาจะมีที่พักหัวไหม <laughs> นั่นแหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่พักแขน นี่อันนี้วางโอ้กระป๋องก็วางได้เลยครับ สำหรับสาย entertain เหมาะมาก บางคนไว้หัวล้านมันโยงเข้าเรื่องนั้นอย่างเดียวเลย <laughs> ทีนี้เบาะด้านหลังพับไอ้พับได้ไหมเบาะด้านล่างพับได้นี่เขาจะมีสายเกี่ยวตรงนี้เนี่ย นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้เลย เนี่ย อันจริงไอ้ตัวนี้เขาเกี่ยวกับตัวที่พัก หัวข้างหลังเนี่ยเขาก็จะค้างไว้แบบนี้แล้วเอาของวางไว้นะแล้วตรงนี้เขาเป็นอะไรพี่ต่ายเปิดแบงก็ไม่มีอะไรก็เป็นกล่องอเนกประสงค์ เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว หัวร้านลองนั่งอันนี้พี่ต่ายปูไอ้นี่ไว้แล้วนะเพราะเดี๋ยวจะปูยางอีกทีนึง ครับ ขออนุญาต ใครอยู่คนเดียว <laughs> นี่ อันนี้ดูเท้าพี่ต่ายเป็นคนจะค่อนข้างจะยาวนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ใส่เบอร์43อ่ะถ้าเป็นพวก Converse พวกอะไรเงี้ยเห็นไหมเนี่ย ไม่ติดนะไม่ติด นั่งได้สบายเนี่ยอันนี้ปรับ ระดับของคนขับปกตินะเนี่ย จะแบบนี้เลย นี่ก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้นะครับแอร์หลังไม่มีไม่เป็นไรมีที่ชาร์จให้มันเกี่ยวกันไหม <laughs> ไม่เป็นเพราะว่ายังไงก็การออกแบบนะครับห้องโดยสารนี่เขาออกแบบให้เขาเรียกว่าลมน่ะสะท้อนมาถึงเราอยู่แล้วเดี๋ยวไหนๆก็ดูเนี่ยก็จะมีที่เปิดไฟตรงนี้ได้เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเหมือนกัน เนาะไหนๆก็เปิดละตัวด้านหลังนะครับเขาก็จะมีคอเกี่ยวมาให้ด้วยตรงนี้ รับน้ำหนักได้4กิโล เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารฝั่งนู้นกันนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวสำหรับ FC ที่ขอมาอันนี้ฝั่งนี้สำหรับ FC ที่ขอมานะครับเจ้าตัวเกรด Z แคปดาว 300,000 ผ่อนเท่าไหร่เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ ครับทำให้หมดทำให้หมดแต่ว่าเดี๋ยวขอเคลียร์งานนิดนึง ก็วันนี้ก็เข้ามา3รถพี่ต่ายเข้ามาเยอะมากๆเดือนนี้ เห็นตัวเลขก็ตกใจ <laughs> อยากลางาน <laughs> นี่พอพี่ต่ายนั่งตรงนี้โอ้ยอันนี้ที่จริงอ่ะเมื่อกี้ที่พี่ต่ายนั่งเนี่ย โอ้อันนี้เหลือเยอะมากเลยนะ เห็นไหมขนาดพี่ต่ายนั่งเมื่อกี้เหลือเยอะอันนี้เข่าจากบริเวณเข่าเห็นไหมจากตรงนี้ไปตรงนี้เหลือเยอะมากเลยนะโอ้ถ้าเหยียดเนี่ยสบายเลยเมื่อกี้ขนาดเราเอียงมาสุดๆนะด้านหลังยัง เขาเรียกว่ายังมีเข่าเหลือบริเวณตรงนี้ยังเหลืออยู่เลย ใช่สิไอ้หัวล้านแกมตัวเตี้ย <laughs> เปิดนี่กระป๋องใส่ได้ อันนี้อะไรจ๊ะ เปิด ก็เก๊อเนกประสงค์อันนี้ก็เก๊อเนกประสงค์เป็นรถที่โดเรมอนมากๆนะที่เก็บของเยอะมากๆครับ เอ้าก็ซ้ำนี้แล้วเนาะกระจกเนี่ยปรับตัดแสงได้ปุ๊บ โอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายขอตัวไปทำงานก่อนละกันเพราะต้องเตรียมรถให้ลูกค้า3คันวันพรุ่งนี้ก็ยุ่งๆนิดนึงนะครับก็จะพยายามตอบ แชททั้งเพจทั้งข้อความจะพยายามตอบให้เร็วนะครับแต่ว่าเนื่องโดยพี่ต่ายไม่มีแอดมินอย่างวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็ต้องตอบนะไปกินเลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็ต้องตอบนะตั้งตอบตลอดนะเป็นคนที่ไม่นั่นเลยแล้วบางทีลูกค้านี่ก็แสบจริงๆนะบางทีเราเห็นข้อความ6 ทุ่มเฮ้ยเราตื่นมาเข้าห้องน้ำเดี๋ยว ลองทักไว้สิทิ้งข้อความไว้ถามราคาเราก็ทิ้งไปปุ๊บทิ้งไปปุ๊บตอบปั๊บเอาเฮ้ย <laughs> ไม่หลับไม่นอนโอเคแต่ก็ได้จองนะได้จองนะส่วนมากพี่ต่ายก็ได้จองแบบนี้ก็อาจจะมีคนที่เขาอยู่ต่างประเทศเวลาไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละโอเคไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรครับก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวพี่ต่ายไปทำงานก่อนเนาะครับสวัสดีครับ